คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ไอ้เล่นแบบเหมือน1 ทุ่มนะ เห็นเพื่อนล้มก็ชุบ แล้วก็เรียกให้เพื่อน
เขาน่าจะปิดตัวชุบไม่เป็น
เรียกให้เพื่อนมากัน ใช่เขาปิดตัวชุบไม่ค่อยได้ เราเรียกเพื่อนมากันคนเดียวพอ
มีใครของเกินหรือเปล่าเนี่ยดูด้วยนะ
พี่แต่เขาเยอะนะ
ใครแบ่งอะไรเปล่า
เขาเยอะแบบ
เยอะ
ไอ้ตาไหว
กว่าคน
อย่า
ไม้อะก็ตีหัวมันก็ล้มหมดแล้วมัน
อย่าตีหัวเพื่อนนะ อย่าตีหัวเพื่อนนะ
จะถ่ายทวิต
พี่เน่พี่
สี่
เน่พี่เน่อีกคน
เฮ้ยพี่เขา20 คนเลยป่ะ
ถ้าใครลำเป็น
อย่าเวอร์ไอ้สัตว์ไอ้เฮียตอนกูเข้ามามันมีประมาณ29 คน
แบบโดนผีกับแฟนเลย
สล็อตมันยังไม่ถึง
ทำไมเล่น airdrop แล้วมันตื่นเต้นหรอพี่เกียว
เอ้ยกล่องจะเปิดแล้วนะ กล่องจะเปิดแล้วนะ
ไอเวนี่ไปแล้วน่ะ
มันห้าว
ไปกับเพื่อนก็ได้พี่อย่าทิ้งมันไปคนเดียวเดี๋ยวมันโดน
เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดนะ มันยังตีไม่ได้นะ
อย่าเพิ่งตีนะ
พี่คิง
มันยังตีไม่ได้ยังตีไม่ได้
พูดเยอะๆนะแต่มันเยอะจริง
เขาเยอะจุง
ให้เชื่อกันไว้เว้ยเชื่อกันไว้รักกันไว้เว้ยทำได้เว้ย
30 วิ
เขามี13 คนนะ13 14 คน
เรามี9โหแต่เยอะอยู่
ได้อยู่
เมื่อกี้ไม่น่าพูดเลยเฮียน่าจะให้แม่งวิ่งเข้ามาเปิดไอสัตว์จะได้เสียตังค์
อย่าชุบแล้วแยกกันไอ้นี่นะอย่าแยกกันออกไปชุบเด้ออันนี้สำคัญ
เออเรียกเพื่อนละเรียกเพื่อนละ
เล่นที่เราอะ
เออแบบคุมโซนเราไว้
เอาไปชุบพ็อปนะ
พ็อปก็ดูทางเดียวกันนะอย่าแยกกันไปคนละ
พยายามไปทางเดียวกันนะ
มาเราไปทางเดียวกันนะเราดูเพื่อนเยอะๆนะ
ถ้าไม่ได้ ก็ชุบไปเลยเอาเพื่อนไปเลย
ขวามา
มาด้วยกัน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 เปิดวงเออตะโกนหน่อยตะโกนด้วย
คุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
มาเคแนวเคแนว
นี่ระวังหลัง
เอ้ย
ๆตายแล้วตาย
ชุบเพื่อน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 
ตายอีกตายอีก
สวยสวยสวย
พี่กันหน่อยกันทูหน่อยกันทูหน่อย
ตัวชุบตายตัวชุบตาย
คุยกันคุยกันคุยกันตายอีกตายอีก
เอาตัวชุบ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 
คุยกันคุยกันระวังหลังหลบหลบ หลบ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 
เอาตัวชุบหน่อยเอาตัวชุบหน่อย KSL
ตาหลบ
เคสเอาชุบเพื่อน
ดูตัวชุบหน่อย
มีตัวชุบด้วยเห็นไหมเขาชุบ
ตัวชุบตัวชุบ
บูทเพื่อนบูทเพื่อนบูทเพื่อนคุยกันเยอะ
คุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
ๆตายตาย
มันชุบพับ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 
ตายเยอะเหลือน้อยมากน้อยมากเกิน
กลางกล้องกลางกล้องกลางกล้อง
คุยกันคุยกันคุยกันคนเดียวมีดลุมชุบเพื่อนลุม
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เห็นไหมเขาชุบอยู่
เฮ้ยคุยกัน
คุยกันคุยกัน
จะหมดแล้วค่ะ
คุยกันคุยกันคุยกันเขาจะชุบเขาจะชุบ
อย่าลืมชุบเพื่อนอย่าลืมชุบเพื่อน อย่าลืมชุบเพื่อน KSL อย่าลืมชุบเพื่อน
เพื่อนด้วยชุบ
ไม่เกิดไม่เกิดเอ้ยเกิดเกิดมาถีบมาถีบมาถีบภาพมันเห็นไม่ตรงกันนะ
สวยสวยสวย
ยืนให้เพื่อนบูทดิหน้าหลังหน้าหลัง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ระวังมองศพเวนิส
ไม่คุยกันวะคุยกันคุยกัน
อีโม
คุยกัน
คุยกันคุยกันคุยกัน
เลยเล่นเลยเล่นเลย
ท่อมาเอาท่อมาเอาท่อมาเอาท่อเคียวสวยมาเอาท่อ
รอเล่นตัวเกิดก็ได้รอเล่นตัวเกิดรอเล่นตัวเกิดคุยกันยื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 นหมด
มาเอามาปิดตรงท่อหน่อยมาปิดตรงท่อ ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ถีบให้เพื่อนดิ
ไม่ตายนะไม่ตายนะยังไม่ตายยังไม่ตาย
สวยเหลือแค่ตรงนู้น
เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิด
รอเล่นตัวเกิด
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยบอกกัน
หมดหมด
สวย
เฮ้ยยังตรงนี้ตรงนี้
หมดยัง
ท่อท่อ
ยัดเลยยัดเลย
รอชุบดิ
คุยกันคุยกันคุยกัน
ตายตายตายหมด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 เก็บเอง
ไอโซ่ไอโซ่ไอโซ่แคนอะไอโซ่แคนอะใครก็ได้เก็บพี่เกียว
ไอเหมยเก็บไป
เก็บ
ไม่เหมยเก็บไปแล้วไปแบ่งกันไปไอเหมยเก็บเลย
วินิตเพื่อน
ครับพี่
เดี๋ยวนี้วงมันบีบช้าเหรอวะ
ใช่เราตั้งแต่
ใช่พี่ แต่ว่าภาพหนูยังกว้างอยู่เลยพี่เกียว
เออเหมือนกัน
ของหนูอยู่ตรงนู่นอ่ะตรงเสานู่นอ่ะ
ใช่ใช่ไกลมาก
ไอ้โมนี่ ครับ มานี่ดิ
ขอบคุณครับ KSL
กลับแลนครับกลับแลน
เก่งมากครับเก่งมาก
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ